สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เช้านี้แม่ดาจะพาชมบรรยากาศที่สดชื่นสวยงามนะคะ ต้นเดียวนะ ดอกสวยงามมากเลย แมลงผึ้งเนาะ โอ้โห ถึงกับโอ้โหเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า ได้น้ำฝนแล้วบานสะพรั่งสวยงามเลย ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้นะคะ ป๊าด งาม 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 งามจริงๆนะคะ สีส้มนี้ก็งาม งาม กุหลาบออกดอกนะคะ ตอนนั้นน่ะมันขาดน้ำเนาะ มันขาดน้ำมันก็เลยดอกมันก็เลยแคะกระแด้งนะคะ โอ้โห ดูข้างล่าง ดูข้างล่างนะคะ สีแดง สีแดงนะคะ เอาทำไมมันไม่เป็นสีแดงล่ะ มันปรับสีไม่ทันวะ โอ้โห ดอกนี้ก็สวยนะ โอ้โห มาแล้ว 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 ดีใจ ดีใจ โอ้โห วิ่งใส่เลย เมื่อวานนี้แม่ดาไม่ได้เอาให้ เพราะว่าแม่ดา ลืมใส่ตะกร้ามา แล้วก็ใส่ยอดมะระด้วยนะคะ ใส่ยอดตำลึงแล้วก็ใส่ยอดมะระ อร่อยแน่นอนค่ะ โอ้ย ดอกไม้นะคะ ทำไมมันสวยแบบนี้ ยอดตำลึงก็สวย ดอกไม้ก็สวย แต่กล้องแม่ดานี้มันไม่สวยเลยนะคะ มันปรับสีเอง โอ้อันนี้จมน้ำก็อยู่ได้นะคะนี่ เสี้ยนฝรั่งเนาะ น้ำขัง โอ้ มาดูทางนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้โห ดอกนี้ค่ะ นี่ สวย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  โอ้ยเสียดายสีมันไม่แดงเนาะ เสียดายสีมันไม่แดง แต่ว่าสีกุหลาบนี่แจ่มมากเลยนะ ขอมากุหลาบนะคะในสวนนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นแล้วถึงกับตะลึงเลยนะคะ ถึงกับตะลึงความสวยความงาม เดี๋ยวถ้าพุทธซ้อนออกมานี้ก็จะ เต็มไปหมดเลยนะคะ พาไปดูทานตะวันค่ะ ดอกใหญ่มาก โอ้โห ทานตะวันทานตะวันดอกใหญ่จัง คือ ดินมันอ่อนเนาะ อันนี้หันหน้ามาทางนี้ ต้นนี้ก็สูงใหญ่มากเลยนะนี่กำลังแรกแย้ม ยิ่งต้นนี้นะคะ สูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ อะไรล่ะแปร นี่สูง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  ดอกมะลินะคะ ก็บานสะพรั่ง
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ ด้านหน้านะคะองค์ปู่นะคะวันนี้วันอะไรเอ่ยพี่เกสรสวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์โอ้ แดงแรงฤทธิ์แล้วนะ
แอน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 
ฮะ
มาดู สวยมากมาก ดูแล้วไม่อยากออกไปไหนเลยนะคะ ไม่อยากไปไหนเลย เร็ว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 มาดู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 
ป้าดาบอกสวยมาก
สวยจนถึงกับตะลึงแล้วนี่
โอ้สวยจนลืมอีกแล้ว
แต่ก่อนนะออกดอกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร อะไรสวย
กุหลาบมอบให้ เอฟ ซี เลยนี่
ฮะ
กุหลาบต้นนี้นี่
โอ้
โอ้โหสวยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุหลาบทำไมมันสวยอย่างนี้
ๆสวยแต่ก่อนนะออกดอกกระแด้งกระแดะนะ
ฮะ ปาด
พอแม่ดาพรวนดินนะคะ
โอ
แล้วก็เอาหญ้าออกนะโอ้โห
้ ปาดดูพี่น้องดูโอ้ยงามงามงาม
มันสวยมากๆเลย เนาะ ต้นเดียวงามคักงามคักอุ้ยเข้ากันเลยนะแอนเข้าไปอยู่ในพุ่มเลย
โอ้โห โอ้ย โอ้เข้าไปอยู่ในพุ่มบ่
สีเดียวกันเลยเออ
โอ้
โห
โอ้กุหลาบแด
นี่โอ้โอ้อันนี้อันนี้กุหลาบดอกใหญ่นะเนี่ย
ง โอ้กุหลาบแดง
เอา
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
เจ้าเย้ายวน
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาแบบนี้
กลิ่นหอมรันจวน
ต้องเอาแบบนี้
หืม
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่
มาเข้ามาเข้ามา
บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น ร้อยวันผ่านปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะเอฟ
เคยวัน เอ
ซี
ออะไรเนี่ยนักร้องอะไรจำเนื้อไม่ได้
จำเหนือไม่ได้นะคะ เอฟซี
นะ นะ
แต่ว่ามันสวยสุดยอดเลยนะคะ เอฟ ซีจ๋า
อุ้ยตายแล้วเราอยู่ในดงดอกไม้
มันต้อง
อืมมา
มันต้องอะไรนะ มันต้องแบบนี้
มามามาปะดามามาปะดามา
นี่
ปะดามาเออเออเออเราต้องแบบนี้เซลฟี่เซลฟี่
โอ้ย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 เดี๋ยวหักนะ เดี๋ยวหักนะ โอ้โห
เออ
เอฟ ซี จ๋า ขอมอบดอกไม
อ้อมดอกไม้ในสว
้ในสว
น
น ที่หอมอบอวนยวนใจ
หอมอบอวนจวนใจ
นะคะ เอฟ ซี ขอมอบให้ เอฟ ซี เลยนะคะ
พอ โอ้ยดูป๊อปปืน
โอ้ยเห็นดอกไม้เป็นไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นี่คือความภูมิใจนะที่เราดูแลเนาะ
เฮ้ย
ที่เราดูแลแล้วมันออกดอกสวยงามแบบนี้เราภูมิใจนะคะ
ใช่สวยสวย อุ้ยดอกพุธก็สวยนะ
เอฟซี สวยมากเลยนะคะ
ดอกพุธหอมมากเลยดูนี่ดูดอกพุธ โอ้
หอ
หอมมากเลยนี่แหละพระดาปลูกอะไรก็
ม นี่ เราอยู่ในดงดอกไม้นะคะเอฟซี
ยอดเลยนะทุกคน โอ้โห
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ กับขอพรองค์ปู่นะคะ ขอให้ เอฟซีทุกท่านทั่วโลกนะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย
คนทั้งดอกสีแดงสดใส ตื่นเต้นตื่นเต้น เดียวเหรอ คืนนี้ร้องเพลงคู่พี่เสือนะหนูนาเปล่านะเสือ
พรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ
เสือมันร้องเป็นหรือเปล่า